ยนะครับผมกติกาไม่มีอะไรเลยครับ แค่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแค่นั้นเองนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆสนุกๆนะครับของพี่หมูนะครับ กิจกรรมร่วมสนุกทายเลข3หลักในคลิปวิดีโอ เตรียมลุ้นรับเครดิตฟรีคนละ1รางวัล รางวัลละ500 บาทนะครับ คำเตือนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมู EP ที่ 16 แล้วนะครับ ก็กราบขอบคุณพี่น้องๆนะครับ ที่รับชมคลิปพี่หมูมาถึง EP ที่ 16 แล้วนะครับ ทุกคน นะครับ EP นี้นะครับ เป็น EP ที่พิเศษมากๆเลยนะครับผมวัยรุ่นทั้งหลายลูกเด็กเล็กแดงนะครับ อย่างแรกครับเราก็มาดูอ๋อเกมซื้อฟรีฟีเจอร์ได้นะครับ bet 5 บาทก็เริ่มต้นที่375 บาทนะครับ แต่ถ้าว่า มันสูงนะครับ ถ้า bet สูงมันเห็นปะ bet สูงไม่ให้ซื้อเลย ถ้าเกิน50ปุ๊บ เกมจะไม่ให้ซื้อเลยครับ สูงสุดอยู่ที่20 บาทนะครับ bet 20 บาทซื้อได้อยู่ในราคาที่ 1,500 บาทนะครับ แต่ว่าเราปั่นไปก่อนนะครับ ถ้าเราขี้เกียจอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อนะครับ ฟีเจอร์นะครับ ไม่ต้องไปรอ free spin สำหรับคนมีทุนนะใครมีทุนก็ซื้อได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับพี่หมูก็จัดกิจกรรมร่วมสนุกกับพี่หมูอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ เป็นกิจกรรมทายเลข3หมายเลข7นะครับ ตัวเลขที่1รอลุ้นดูอีก2หลักนะครับหลักในคลิปวิดีโอนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาถ่ายเป็นจำนวนมากเลยนะครับผม มีคนเข้ามาร่วมสนุกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ว่าต้องรอนะครับ รอทางเราประกาศผลนะครับ ก็คือว่า อย่างพวกคุณทายมาเนี่ย ทายมาซ้ำกันเนี่ย คือพวกผมก็ต้องมาซอยย่อยอีกว่าเฮ้ยเราต้องมาจับฉลากนะว่าคนนี้คนนี้คนนี้ว่าใครจะได้นะครับ นะครับผมก็รอหน่อยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะประกาศไปนะครับก็ใครที่ติดตามข่าวสารอะไรก็ติดตามทางช่อง add ไลน์มาได้เลยนะครับ ลิงก์ไลน์กิจกรรมอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็ คลิกเข้ามาติดตามได้นะครับ หรือว่าช่องทาง Facebook นะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาติดตามกันไว้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดว่า แบบว่าไงอ่ะได้ยังว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวหาว่า โกหกหลอกลวงอยู่นะครับ จริงๆเราแจกจริงนะครับ แต่ว่าก็รอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าทางเรากำลัง หาผู้โชคดีอยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมสนุกก็เข้ามาร่วมสนุกได้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับ กติกาก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ดูคลิปนะครับว่า ตัวเลขแต่ละตัวมันอยู่ช่วงไหนบ้างนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ไป หามานะครับเลข3หลักนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าส่งมาที่ ลิงก์ไลน์กิจกรรมได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับทุกคน ส่วนใครนะครับที่อยากสมัครสมาชิกนะครับ อาจจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวผมได้ทุนเดี๋ยวผมก็จะ ลงทุนนะครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับก็ลิงก์กันอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแต่ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นนะครับพี่หมูไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ส่วนใครที่เคยเล่นนะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่า มันก็ต้องมีได้มีเสียมีฟุกบ้างอะไรบ้างนะครับ นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นนะครับส่วนคนที่ไม่เคยเล่นก็ ต้องไปศึกษาดีๆนะครับที่ถ้าคิดจะเล่นนะครับก็ไปศึกษาดีๆนะครับ นะครับกิจกรรมตอนนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนุกมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ รู้สึกว่า มันสนุกมากเลยนะครับที่เราจะได้แจก ให้ใครสักคนหนึ่งนะครับผม ใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมสนุกนะครับรีบเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับ อย่าพลาดนะครับ ห้ามพลาดและกิจกรรมแบบนี้ครับโอ้ง่วงอีกแล้วนะครับ ง่วงนอน นะ <laughs> ครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับณตอนนี้นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม นะครับ พี่หมูขอซื้อฟีเจอร์เลยครับขี้เกียจแล้ว มาดิครับเป็นไงโอ้4 อันหรือเปล่า4 อันหรือเปล่าไปได้นะครับได้แค่3นะครับ อ๋อเราเนี่ยมันจะคูณ2ถ้าเรากดเริ่มพนัน แต่ว่า แต่ว่าเราไม่เอาอะเริ่มเลยครับเอาแค่คูณ1พอ ไปครับมาดูกันว่า10อันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับเรามาดูกัน นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามพี่หมูด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปล่าสุดของพี่หมูคือ EP ที่17นะครับมาดูว่าพี่หมูจะเล่นเกมไหนค่ายไหนอะไรยังไงนะครับจะได้ไม่พลาดนะ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับทำไมถึงต้องกดติดตามกดกระดิ่งนะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาอีกเราก็จะได้เป็นคนแรกแล้วก็จะได้มีโอกาสที่จะ ได้ รางวัลนะครับนี่ยังเป็นเทคนิคนะครับ ก็ ใครที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่หมูด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาครับ ก็รีบเข้ามานะครับผมโอกาสแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ ตัวที่2นะครับ หมายเลข9นะครับ ตัวเลขตัวที่2รอลุ้นดูตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องแบบอะไรนู่นนี่นั่นมากเลยนะครับก็ เป็นกิจกรรมสนุก แต่เราแจกจริงแน่นอนครับ เราแจกจริงแน่นอนนะครับ โอ้โหนะครับ 1,500 บาทนะครับ แต่เราได้มา786 บาทนะครับ คุ้มจริงๆครับ คุ้มมาก คุ้มเหลือเกินนะครับ ไม่เป็นไรครับไปต่อ เรายังมีเงินทุนอยู่นะครับณตอนนี้นะครับโอ้ยเกือบไปแล้วนะครับทุกคน นะครับวิดีโอนี้ก็อยากให้รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่อยากให้ทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบนะครับ รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับ ส่วนใครที่กำลังคิดเครียดเหนื่อยงานหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมขอซื้อฟีเจอร์ที่750นะ750ดีกว่า เอาไงดี ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปครับผมโอ้ my god นะครับ ยึดเครเดินไปได้ไงนะครับ ใครนะครับที่ยัง เจอปัญหา เครียดนะครับ แล้วก็แบบทุกข์ใจอะไรอย่างงี้นะครับ ก็มารับชมคลิปผมได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่โดนเมียด่ามานะครับ แล้วแบบว่าเมียขี้บ่นบ้างอะไรบ้างอย่างงี้นะครับ <coughs> ก็มาดูคลิปผมเนี่ย ก็จะแบบว่าเฮ้ย มันก็จะแบบคลายเครียดไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ทุกคน นะครับปัญหาใหญ่ๆเลยก็จะมีแค่เรื่องงานนะครับ แล้วก็เรื่องเมียนะครับเมียนะครับที่เจอแล้วก็แบบเงินไม่พอใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยนะครับ ทุกคนก็อยากให้ สู้ๆต่อไปนะครับ อะไรที่ทนได้ก็เราก็ต้องอดทนนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ใครที่คิดอะไรไม่ออกนะครับนั่งดูคลิปผมได้เลยนะครับ ก็จะโอ้ทำไมยาวจัง โอ้ โอ้นี่มันอะไร โอ้ อะไรครับเนี่ย750ลากยาวกว่า 1,500 บาทอีกอะอ้าวยังไม่หยุดนะครับ ตอนนี้คูณ29แล้วคูณ31 33 35นะครับโอ้โหตอนนี้ยังไม่หยุดแล้วนะครับโอ้โหแล้วรางวัลก้อนโตมาแล้วรางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับ รางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับตอนนี้กำลังวิ่งอยู่นะครับตอนนี้เงินรางวัลเมกะมาแล้วนะครับรางวัลเมกะเกิดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ถามว่าหยุดยังไม่หยุดนะครับโอ้โห super mega มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ super mega มาแล้วครับมีใหญ่กว่านี้แน่นอนครับมีใหญ่กว่า super mega ไม่มีนะครับไม่มีนะครับได้ไป5,775 บาทนะครับทุกคน นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่คูณ35นะครับก็100ก็คูณ35ไปครับทุกคนว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ นะครับผมใครที่เคยเล่นนะครับก็ ถ้าชอบวิธีนี้ก็ลองไปหาดูเล่นดูได้นะครับส่วนใครที่ไม่เคยเล่นพี่หมูไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับทุกคนนะ ก็อย่างที่บอกนะครับก็กิจกรรมนะครับที่ร่วมสนุกตอนนี้ นะครับ กิจกรรมที่ร่วมสนุกตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมก็รีบเข้ามาร่วมเลยได้เลยนะครับผมแค่กดติดตามกดถูกใจคลิปวิดีโอแล้วก็คอมเมนต์ร่วมสนุกได้เลยนะครับผม เราจะมาประกาศผลช่วงไหนนะครับเดี๋ยวพี่หมูจะมาแจ้งให้ฟังนะครับผมเพราะตอนนี้เรากำลังหาผู้โชคดีอยู่นะครับห้ามพลาดนะครับ ตอนนี้คูณ47แล้วครับผม40แล้วก็มาถึงตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับตัวเลขตัวสุดท้ายคือหมายเลข3นะครับตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับใครที่ดูถึงตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับคอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับรางวัลรออยู่นะครับผมอย่ารอช้านะครับ749แล้วครับโอ้ โห50กว่าแล้วครับทุกคน50กว่าแล้วนะครับ72คูณ53นะครับทุกคนว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ รางวัลเมกามาอีกแล้วนะครับผมว้าวยอดไปเลยนะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามพี่หมูด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะตอนนี้นะครับ รีบๆเลยนะครับรีบๆไปเข้าร่วมเลยนะครับผมกติกาไม่มีอะไรเลยครับ แค่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแค่นั้นเองนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆสนุกๆนะครับของพี่หมูนะครับวันนี้นะครับ ก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ต้อง เอาไว้แค่นี้แหละครับผม นะครับวันนี้พี่หมูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ